รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ FM AM แล้วก็เป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ไซเรน แล้วก็มีไฟฉายนะครับ ตั้งปลุกได้นะฮะตัวนี้ใช้ถ่านทั้งหมด 5 ก้อนนะครับ มีช่องเสียบหูฟังด้านข้าง volume แล้วก็จูนนะฮะ อันนี้เป็นไฟฉาย แจ้งตำหนิไม่มีฝาปิดลังถ่าน ซึ่งก็ไม่มีหลุดนะฮะไม่มีหลุด นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คว่ำอะไรขนาดนั้นนะฮะคว่ำอย่างนี้ไม่มีหลุด นะครับ นะ ไม่มีฝาปิดลังถ่าน แต่เราซื้อไปเป็นวิทยุตั้งโต๊ะ ก็คือตั้งไว้อยู่แล้วไม่ได้เก็บ กระแทกอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นยี่ห้อ Citizen นะครับ เป็นนาฬิกา Citizen ตัวนี้จะเป็น ไซเรนฉุกเฉินนะครับ ไว้ฉุกเฉินนะฮะเวลาแบบคนแก่ถือไปไหนแล้วแบบ หมดสติอะไรก็ก่อนหมดสติก็กดตรงนี้ประมาณนี้ฮะมันเป็นของญี่ปุ่นเขานะเป็นแบบนี้หูหิ้วพับเก็บได้นะครับ ระบบตั้งนาฬิกาปลุกนะฮะ นาฬิกาให้เลื่อนมาด้านซ้าย วิทยุเลื่อนด้านโอ้วิทยุเลื่อนด้านซ้ายนาฬิกาด้านขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ นะครับปุ่มนี้ปุ่มไฟนะครับ ใช้งานครบนะ รับคลื่นได้หมดทุกคลื่นของบ้านเรา แล้วก็รับคลื่นได้ดีมากนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นสนูต มันจะเริ่มจากเสียงเบาๆนะครับ อันนี้ฮะการตั้งปลุกนะครับ อันนี้ผมตั้งปลุกไว้ เนี่ยมันจะเริ่มเสียงดังขึ้นดังขึ้นนะ ถ้าเราไม่ปิดมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวตั้งอยู่ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งนาฬิกา ตัวนี้ตั้งปลุกนะครับ เนี่ยเราก็หยุดตรงนี้นะครับ เป็นสนูตนะครับ สำหรับจะหยุดใช้นาฬิกาก็เลื่อนมาด้านซ้ายตรงนี้ นะครับ นะฮะ นะครับ ระบบนาฬิกาปลุกก็ประมาณนี้ เราก็เลื่อนได้นะครับ ทั้งเข็มเล็กเข็มใหญ่นะฮะเนี่ยเข็มเล็กเข็มปลุกนะครับ ตัวเล็กก็จะเลื่อนตั้งนาฬิกาปลุกได้ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ อันนี้เรื่อง AM FM วิทยุเลื่อนด้านซ้ายนี้นะครับ เสียงดีมากนะ อันนี้วอลลุ่ม ที่จูนคลื่น อันนี้ AM ได้ใช้ได้ทั้ง FM และ AM ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์ใน AM เลื่อนมาด้านขวาก็จะเป็น FM นะครับ เสียงดีมากนะครับ มีหูฟังด้วยนะ เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย123 Channel นี่ถึง 108 นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ Met 107 นะครับ 107 รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
เอ๊ะทำไม ทุกวันเลยเดี๋ยวเราไปฟังน้องพับกันหน่อยค่ะ
ช่วยเหลือครอบครัวโดยการที่ ลดจาก
ตัวเล็กนะครับ พกพาง่ายนะครับ ตัวแค่ฝ่ามือนะครับ
ครอบครัวทำงาน
ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าช่วงเที่ยงลูกค้าค่อนข้างเยอะใช่ครับ
นะฮะ
แล้วเห็นบอกว่า
ปิดก็เลื่อนมาด้านขวาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ